สบายดีพี่น้องทุกคนทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone พี่น้องค่ะ มามา กินมะฮุ่งสุก พันธุ์ฮอลแลนด์แก้เผ็ดนำกันพี่น้องค่ะสะบนเขาก็กินตำฮุ่งแล้วบางอย่างนี้เบิ่งปากยังเจออยู่พี่น้องเผ็ดแห้งพี่น้องค่ะ มามามา กินผลไม้หวานๆให้ชื่นใจหน่อยเนาะพี่น้องค่ะ อืม เฮ็ดเสร็จเจ้าของพี่น้อง ใจหลายเม็ดเติบนะมันพริกกะเหรี่ยงนะเผ็ดแบบเนี้ย อืม ป้าแช่ตู้เย็นไว้ตะวันนี่พี่น้องค่ะ นี่หวานหวานพี่น้อง อืม สองหนุ่มไปเล่นน้ำไม่เดียวสาไปน้ำก่อนพี่น้อง อืม หวานพี่น้อง ผมซื้อมาหน่วยปักง่ายหนึ่งหน่วยสามสิบบาท กินได้สองเทื่อพี่น้องเทื่อนี้เทื่อที่สองแล้วนี่พี่น้องเมื่อวานนี้ก็กินครึ่งครึ่งหน่วยไป อืม อืม หวานพี่น้องค่ะ อืม แค่แน่นะพี่น้องบ่เผ็ดปานใดแล้ว <laughs> บางอย่างนี่เผ็ดประสานพี่น้องเลย อืม หลังจากกินเผ็ดๆเนาะพี่น้องแล้วได้กินน้ำเย็นๆแล้วก็กินผลไม้หวานๆสิไข่เนี่ย อืม แซ่บพี่น้อง อืม อืม หวานหวานพี่น้องค่ะ เสียงรถพี่น้อง อืม พี่น้องเดี๋ยวบ่เห็นซ้ำเนาะพี่น้องบ่ได้ใส่จานเลย ใส่กล่องเลย ใส่กล่องก็สะดวกสบายก่อนนะเวลา เอามา เอาเข้าตู้เย็นก็ปิดฝาเลยพี่น้องค่ะปิดฝาสินะ เอาใส่จานเข้าตู้เย็นมันก็ บ่มีหยังปิดฝาสินะ ยามจะกินก็เปิดกล่องเลยพี่น้อง อืม กล่องกระแลมนี่ใช้ประโยชน์ได้ดีพี่น้องค่ะ <laughs> ซื้อกินซื้อกระแลมกินไปแล้วก็เก็บกล่องไว้ อืม อืมหวานพี่น้องค่ะ บ่แม่นลืมห้องพี่น้องบ่ล่ะมาเด้อมาเด้อพี่น้องค่ะมากินมะฮุ่งสุกนำกันเด้อพี่น้องค่ะ พันธุ์ฮอลแลนด์พี่น้องหวานหวาน อืม เผ็ดแห้งจนสิให้พี่น้องเอ้ยกินไปสิให้ไปพี่น้องค่ะพี่น้องอย่าหัวขวัญสาวบนเด้อ <laughs> เบิ่งคลิปกินตำมะฮุ่งกันพอ อืม มัดผมเกาขึ้นฮอนพี่น้องค่ะ เดี๋ยวโดนยังสิปล่อยผมพี่น้องบ่ไหวอากาศร้อน เดี๋ยวกินมะฮุ่งแล้วจะไปหาล้างถ้วยพี่น้องค่ะ มื้อเช้าบ่ได้ล้าง พาลูกชายเรียนออนไลน์แค่แน่มื้อนี้วันเป็นวันวันน่าจะวันศุกร์พี่น้องค่ะ มีเรียนแค่คาบเดียวพี่น้องค่ะ เรียน เก้าโมงครึ่งบ่แล้วก็ แล้วน่ะพี่น้อง พอแล้วแล้วก็พา ลูกชายออกไป อัน ไปส่งเงินให้อัน คุณยายไลออนพี่น้องเพิ่นสิไปอั่นหาหมอเพิ่นเจ็บแอวพี่น้องค่ะน้องสาวสาวบนก็ส่งให้แน่นั่นล่ะแล้วก็สาวบนก็ส่งไปเพิ่มให้แม่อีก โทรมาบอกว่าเจ็บแอวฉันอยากไปอัน อันหยังก็เพิ่นอยากไป ให้หมอเบิ่งให้นะว่าเป็นหยังหั้นนะอาการพี่น้องค่ะ ได้ถามบ่ได้ล้มบ่ แม่บ่ได้ล้มบ่บ่ซั่นเด้ ยังกรีดยางปีนเป็นเนินแบบเนินเขานะพี่น้องค่ะเนินเขาก็บ่ได้สูงสุกบ่สุกบ่ชันปานใดแต่ก็ก็ย่างขึ้นก็เมื่อยย้อนอยู่พี่น้องค่ะเป็นแบบ เอ่อเป็นคล้ายๆคืออั่นเขาชันขึ้นหน่อยหนึ่งหั้นนะพี่น้องแต่ว่าบ่ถึงกับชัน แฮงเป็นเนินเป็นเนินๆหั้นนะพี่น้องค่ะ แม่เพิ่นก็ย่างกรีดยางเนาะกับพ่อ พี่น้องค่ะเพิ่นก็ย่างกรีดยางสองตายายล่ะ กรีดยาง อันก็เลยถามแม่บ่ได้ล้มบ่ฉันเป็นห่วงย้านเพิ่นล้มบางเทื่อเพิ่นมื่นเพิ่นหยังสิเดะ เคยเดะเคยเพิ่นเคยมื่นล้มแต่ก็แขนแต่บ่เป็นหยังหลาย แค่เจ็บ แข้งเจ็บขานิดนิดหน่อยแล้วก็หาย สองสามมื้อก็ไข้ขึ้นสินะก็แขนไปนะ ก็เลยหั่นล่ะพาไลออนลงไปอั่นก่อนสิไปย่างเล่นก็เลย แวะฝากเงินให้แม่ตู้ก่อนให้เห็นคุณยายไลออนบัดนี้ สิพาลูกขับรถย่างไปไปย่างเล่นไลออนเพิ่นหลับบัดนี้หลับก็เลย พาลูกกัน ขับรถตระเวนหาเบิ่งมักทุเรียนก็เลยได้มักทุเรียนมากับมักสะตอข้างทางก็เลยกลับเข้าขับเข้าบ้านเลยพี่น้องค่ะ อืมอากาศพี่น้อง อากาศร้อนๆสิกินผลไม้เย็นๆมีแฮงพี่น้องค่ะ อืม อยากไปยามแม่อยู่สังคมพี่น้องกับพ่อวันนี้หั่นเป็นไรเนาะทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวดีขึ้นมันบอกพี่น้องค่ะ ไปมาหาสู่กันง่ายกับสิแคนดอกมันนะ กันไปก็อยากขับรถพากันไปเองสินะพี่น้อง ไปนอนค้างคืนจากอยู่ม่องอันเขาใหญ่หรืออย่างสินะก็ว่าไปเนาะพี่น้องค่ะ ก็ไกลเติบได้ท่านยิงยาวก็ได้สิบสองชั่วโมงพุ่นแหล้ว แต่ส่วนเมื่อก่อนเนี่ยไปง่ายมาง่ายเนาะก็สินั่งเครื่องกันไปลงอุดรแล้วก็ต่อรถไปสินะ อืม แต่ไปพุ่นแล้วเนาะทุกอย่างดีขึ้นพี่น้องค่ะไปมาหาสู่ได้ง่ายได้ไปมาหาสู่กันได้ง่ายปกติก็แคนดอกพี่น้องค่ะขับรถก็ตังขับรถเล่นไป ถ้าลูกได้ปิดเทอมพี่น้องสินะ พาแล้วมันไปเล่นกับคุณตาคุณยายเพิ่นอยู่อำเภอสังคมสินะพี่น้องอากาศดีพี่น้องริมแม่น้ำโขงยามมื้อเช้ายามมื้อแลงพาลูกไปย่างเล่นนำมันแคมของบ้านนี้พี่น้องค่ะเนาะ พาพ่อกับแม่ไป นั่งกินข้าวริมโขงสิบรรยากาศดีพี่น้องค่ะ คิดฮอดเพิ่น ได้จะโทรได้ยินเสียงกันก็ดีใจละ พ่อสะบนกับพุ่นละพ่อแท้ๆก็อยู่สปปลาวแล้วก็โทรเล่นนำกันอยู่โทรเล่นนำเพิ่นอยู่พี่น้องค่ะ เพิ่นก็อยู่กับเมียใหม่เพิ่นเนาะพี่น้องค่ะ แม่สะบนก็อยู่กับผัวใหม่เพิ่นเนาะพี่น้องเว้าขอโทษเด้อเว้าภาษาแบบบ้านๆเด้อพี่น้องค่ะถ้าถ้าเว้าม่วนๆกับภรรยาสามีแล้วเนาะพี่น้องค่ะแต่ว่าเว้าภาษาบ้านๆเฮากันล่ะผัวเมียสินะพี่น้องค่ะ พ่อสะบนก็อยู่อัน ลาวเพิ่นก็อยู่กับแม่ไม้สะบนเพิ่นก็อยู่ทางปักซันเนาะพี่น้องค่ะ ทางถ้าเป็นกะทิทางใต้ของของประเทศลาวสินะพี่น้องค่ะเป็นเป็นภาคใต้ซั่นเนาะ ถ้าเปรียบเทียบกับคือประเทศไทยก็จะมีเหนือกลาง ใต้สินะพี่น้องค่ะเหนือเหนืออีสานกลางใต้สินะ บ้านสะบนก็ภาคเหนือเหนือแล้วก็ภาคอย่างกับคล้ายๆกันล่ะพี่น้องแต่ว่า อันพ่อสะบนเพิ่นไปได้เมียใหม่อยู่แถวทางใต้เนาะพี่น้องค่ะปักซันพี่น้องค่ะ แม่สะบนก็ได้สามีใหม่อยู่อัน ก็มาอยู่สังคมพี่พี่น้องค่ะ ตะกี้กับ พาและออนนั่งเครื่องบินไปเที่ยวหาประตูแม่ตู้เพิ่นอยู่บนสังคมไปขี่ซาเล้งบัดนี้ติดใจแต่ออนนี่ก็พี่น้องค่ะลุงป้าน้าอา <laughs> ติดใจให้ยักขี่ซุมือได้บัดเนี่ย <laughs> อืม คิดฮอดเพิ่นล่ะทุกผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะโทรเล่นนำเพิ่น เดี๋ยวจะถาม พ่อแม่สบายดีนะ ทุกคนโอเคนะคิดฮอดอยากไปยามพี่น้อง พันมาเกิดบีบีบับบับสิแห้งไปมาหาสู่กันยากปะเนี่ย ภาวนาให้ดีขึ้นในไวเนาะพี่น้องคะที่ได้ทุกอย่างลงตัวแล้วก็ที่ได้ไปมาหาสู่กันง่ายคือเก่านะ เบิดละพี่น้อง กินไปกินมาก็เบิดอยู่เลยเนี่ย กินแล้วจะไปหาล้างถ้วยพี่น้องคะ อืม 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 เบิดละพี่น้องคะ จนคลิปนี้สาวบนก็สิขอตัวจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องคะ ขอบพระคุณทุกการกดติดตามและรับชมนะคะเนาะพี่น้องคะขอบพระคุณทุกๆกำลังใจทุกเมนทุกไลค์ทุกการกดติดตามและรับชมให้เนาะพี่น้องคะขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ที่เอ็นดูเมตตาช่องน้อยๆของสาวบนเนาะพี่น้องคะขอบพระคุณทุกท่านนะคะเด้อแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องคะสวัสดีค่ะสบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย